นี่เป็นภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุปล้นและทำร้ายร่างกายประชาชนบริเวณลานประเสริฐแลนด์อำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคลิปนี้เป็นเบาะแสที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่สืบสวนนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มวัยรุ่นอายุ 14 ปี 17 ปีและ 18 ปีโดยพบว่าเยาวชนวัย 18 ปีเป็นหัวหน้าแก๊ง การสอบสวนทราบว่าทั้ง 3 คนมีพฤติกรรมรวมกลุ่มกันขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามตัวเมืองเชียงใหม่และอำเภอใกล้เคียงจากนั้นใช้มีดข่มขู่ผู้เสียหายทำร้ายร่างกายและขโมยทรัพย์สินไปนะคะก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ครับบอกว่าตอนนี้ได้นำกลุ่มวัยรุ่นที่มักจะรวมตัวในจังหวัดเชียงใหม่เอามาทำประวัติพบว่ามีทั้งเยาวชนไทยแล้วก็แรงงานข้ามชาตินะครับซึ่งได้เก็บหลักฐานข้อมูลถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามารถติดตามตัวได้ทันทีครับ
ถ้าเกิดมีทุกโรงพักเขาก็เอามาทำประวัติ ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มแก๊งไหนก็เอามาเติมชื่อ ใส่บัญชีไว้นะครับพวกนี้พอเรามีก่อเหตุขึ้นมา เราก็จะรู้ว่าเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหน อย่างเช่นบางพีชเนี่ยที่เราตามได้เพราะว่าทั้งหมดอยู่ในบัญชี3คนอยู่ในบัญชีเดิมอยู่แล้ว
เบื้องต้นเยาวชนทั้ง 3 คนสารภาพว่าก่อเหตุในหลายพื้นที่ทั้งอำเภอหางดงสันป่าตองและอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งตำรวจได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป